อืม พี่ซิมครับ
อืมเออจัด
พี่ซิมคือผมมีอะไรจะบอกนะครับ
นี่พี่บอกไปแล้วใช่ไหมถ้าเราเป็นเด็กแล้วเราพูดไม่รู้เรื่องแบบเนี้ยพี่จะไม่อยากเจอเราอีกนะ
ครับผมเข้าใจแล้วครับพี่ซิม
อืม เข้าใจแล้วก็ดีพี่รู้ว่าเราชอบพี่อ่ะแต่ว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปด่าคุณอาร์ตเขาแบบนั้นแถมอีกอย่างคุณอาร์ตเขาก็เป็นเจ้านายพี่ด้วย
ครับพี่ซิม
อืมถ้าอย่างนั้นก็
คือผมจะมาบอกลานะครับ
เออ บอกลางั้นเหรอ
ใช่ครับพี่ซิมคือผมรู้ว่า ตลอดหลายวันที่ผ่านมาผมคงทำให้พี่ซิมหนักใจมากๆคงจะทำให้พี่ซิมต้องอึดอัดใจผมขอโทษนะครับ ผมก็เป็นเด็กแค่คนหนึ่งอ่ะที่ ชอบพี่ รักพี่มากๆรักมากจนอยากจะได้พี่มาครอบครองจนบางครั้งผมก็ลืมคิดไป ว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดว่า พี่คบกับผมจริงๆพี่จะมีความสุขได้จริงๆหรอ
เออจัด
ผมก็เลย ตัดสินใจแล้วครับพี่ คือว่าเดี๋ยวผมจะไป เรียนต่อที่ต่างจังหวัดแล้วผมก็เลย อยากจะมาบอกลาพี่เป็นครั้งสุดท้าย
เออ จะไปจริงๆเหรอ
ผมตัดสินใจแล้วครับ ถ้าทำแบบนี้พี่เองก็จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นและผมเชื่อนะครับ ว่าไอ้คุณอาร์ตนั่นจะทำให้พี่มีความสุขและสุขสบายแน่ๆยังไง ผมขออวยพรให้พี่ มีความสุขแล้วก็รักกันตลอดไปนะครับ
แต่แล้วฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามา
แจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะ
ตามแบบที่คุณซิมออกแบบมาผมถูกใจเลยนะครับแต่ผมติดอยู่นิดเดียวตรงที่ร้านมันเป็นสีชมพูอ่ะผมว่าเปลี่ยนเป็นสีม่วงจะดีไหมครับคุณซิม คุณซิมครับคุณซิมครับ
เออเออ ครับครับอะไรนะครับ
นี่คุณซิมเหม่ออะไรอยู่ครับเนี่ยหรือว่าคิดเรื่องอะไรอยู่เป็นห่วงแม่เหรอครับ
อ๋อเปล่าครับคุณอาร์ตคือว่าผมกำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่นะครับ
คุณซิมถ้าเกิดว่ามีอะไรไม่สบายใจคุณซิมต้องบอกผมนะตั้งแต่ผมเจอคุณน่ะคุณเชื่อไหมผมไม่มีความสุขกับอะไรเลย นอกจากการที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณนอกจากการที่ได้คุยกับคุณ นอกจากการที่ได้ดูแลคุณ <laughs> กลายเป็นว่าตั้งแต่ผมเจอคุณความสุขของผมมันขึ้นอยู่กับคุณทั้งนั้น
เออ คุณอาร์ต
เพราะอย่างนั้นน่ะถ้าเกิดว่าคุณทุกข์แล้วคุณไม่บอกผมผมนี่แหละที่จะทุกข์มากกว่าคุณนะครับเพราะอย่างนั้นมีอะไรบอกผมมาหน่อยดิ
เออ ไม่มีอะไรหรอกครับ
หืม ไม่มีจริงแน่นะ
เออ <laughs> แน่ครับ
อืมโอเคผมเชื่อคุณก็ได้ถ้างั้นพอดีว่าผมอ่ะต้องการให้คุณอ่ะเดินทางไปต่างประเทศกับผมนะครับ
ไปต่างประเทศเหรอครับไปทำไมเหรอครับคุณอาร์ต
คือว่าร้านของเราเนี่ยผมต้องการขายเป็นอาหารญี่ปุ่นครับก็เลยอยากให้คุณน่ะไปเรียนสูตรมาจากเชฟคนญี่ปุ่นโดยตรงเลยคุณโอเคนะครับ
อ๋อ ได้ครับคุณอาร์ตว่าแต่จะไปวันไหนล่ะครับ
อืมเอาเป็นว่าไปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเย็นนี้ผมมีธุระ
อ๋อได้ครับคุณอาร์ตงั้นเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะรีบไปเก็บของแล้วกันครับ
ครับผมว่าแต่ไม่มีอะไรหนักใจแน่นะ
ครับไม่มีจริงๆครับ
อืมแน่หรือเปล่ามีอะไรต้องบอกผมนะ
ไม่มีจริงๆครับ
อืมเจียก็ได้
อืมเออแม่ แม่มายืนทำอะไรตรงเนี้ยไปตามหาที่บ้านตั้งนาน
แม่มาดูปีศาจเขาบอกรักกัน
เออ
อะไรนะ
คุณซิม
เออคุณอาร์ต
ขอโทษนะครับคือผมเป็นคนพาแม่คุณซิมมาที่นี่เองแหละ
อ๋อแบบนี้นี่เองเออว่าแต่ทำไมถึงได้พาแม่มาที่นี่ล่ะครับ
คือผมอยากให้คุณแม่ได้อยู่ใน moment ของเราสองคนด้วยนะครับ
หืม moment อะไรเหรอครับ
moment ที่ ผมจะขอคุณซิมเป็นแฟนไง
เออ คุณอาร์ต
นั่นไงนั่นไงปีศาจบอกรักกันแล้วเดี๋ยวฉันต้องรีบแปลงร่างเป็น Power Ranger
เออ <laughs> เออ แม่
เออคุณแม่ครับถ้าเกิดว่าปีศาจแบบผมเนี่ยจะขอเป็นคนดูแลแล้วก็ปกป้องลูกของคุณแม่ได้ไหมครับ
เฮ้ยปีศาจจะมารักกับลูก Power Ranger อย่างฉันได้เหรอเนี่ย
เออแม่ไปกันใหญ่แล้ว
แต่ว่าปีศาจตัวเนี้ยกลับใจแล้วนะครับคุณแม่อยากจะเป็นฮีโร่กับคุณแม่แล้วว่า
โอ้ถ้าอย่างนั้นได้ได้ได้เอาไปเลย
แม่เดี๋ยววันดีเอาไปเลยอะไร
อืมเหมือนว่าคุณแม่ฮีโร่จะยกคุณให้กับผมแล้วนะ
คุณอาร์ตแล้วก็เล่นกับแม่อยู่ได้
อืมผมไม่ได้เล่นนะครับผมมาขอคุณเป็นแฟนจริงๆเป็นแฟนกับผมได้ไหมครับคุณซิม
เออ คุณอาร์ต
นะครับผมรักคุณนะคุณเหนื่อยมามากพอแล้วอ่ะต่อจากเนี้ยคุณควรจะมีสิทธิ์ที่มีความสุขต่อจากนี้ไปให้ผมได้ดูแลคุณนะ
เออ
คุณซิมเป็นแฟนผมนะครับ
อืม ตกลงครับ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้มจัง
เฮ้ยนี่หิมะยังไม่ตกนะเนี่ยหนาวมาก
พี่คะพี่คะพี่คะ
ครับครับครับมีอะไรเหรอครับ
พี่เป็นคนไทยจริงด้วยอ่ะหนูว่าแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับว่าแต่ไม่หนาวเหรอครับเนี่ยทำไมแต่งตัวแบบเนี้ย
คือว่าหนูเพิ่งถ่ายคลิปลง YouTube อะค่ะ เป็น challenge ใส่เสื้อในกลางอากาศหนาวๆค่ะพี่
อ๋อ เป็น challenge ที่ผมไม่เอาด้วยคนหนึ่งแค่ผมใส่เสื้อแขนยาวผมยังหนาวจะตายแล้วเนี่ย
หนาวใจนั้นหดแล้วมั้งคะ
อ่า
หมายถึงขนนะคะ
โอ้ก็ไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นเลยนะครับ
เออคือว่าหนูอ่ะนอกจากทำ challenge ในอากาศหนาวแล้วหนูก็ยังมีภารกิจอีกอย่างหนึ่งอะค่ะพี่
หึ challenge อะไรเหรอครับ
คือหนูอ่ะต้องตามหาคนไทยในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็พาเขาไปเดทหนึ่งวันน่ะพี่ช่วยเป็นคนนั้นของหนูได้ไหม
อืมพาไปเดทหนึ่งวันเนี่ยนะแบบว่าไม่รู้จักกันเลยแล้วก็พาไปเดทกันเลยงั้นเหรอ
นะคะมันเป็น challenge ของหนูอ่ะพี่ช่วยไปออกช่องหนูหน่อยได้ไหม
เออแต่ว่าพอดีผมมากับเพื่อนนะครับถ้าเกิดว่าผมไปเดทกับคุณหนึ่งวันแล้วผมจะไม่ได้เที่ยวกับเพื่อนอะดิ
นะคะพี่หนูหาคนไทยยากมากเลยนะคะตอนหนูจะหาเจออะนะนะพี่เป็นคู่เดทให้หนูวันเดียวนะ
เออ ขอโทษนะครับไม่สะดวกจริง
พี่เดี๋ยวก่อนแต่ว่าถ้าพี่ไปเดทกับหนูเนี่ยหนูมี challenge เพิ่มก็คือเราจะเป็นแฟนกันหนึ่งวันนะคะก็คือเป็นแฟนกันแล้วก็จะทำเหมือนเป็นแฟนกันทุกอย่างเลยอะค่ะทั้งจับมือกัน
ๆเออ
ทั้งหอมแก้มกันได้
หืม
แล้วก็จูบกันได้
ฮะ
กอดกันได้
เฮ้ย
นอนด้วยกันได้ด้วย
เออ
แล้วหลังจากนอนด้วยกันก็
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วเข้าใจแล้วครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอฝากทุกคนทั้งใน YouTube และแฟนเพจนะครับผมช่วยกันไปติดตามช่อง YouTube ใหม่ของผมด้วยชื่อช่องว่า FF The Series นะฮะหลังจากนี้หนัง Free Fire The Series จะไปลงที่ช่องนี้แล้วฝากทุกคนไปกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ไปดูหนัง Free Fire สนุกๆที่ช่องนี้กันได้เลยครับ